าศผลนะครับ รู้สึกมึนๆ ปกติผมไม่ดื่มเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะแต่ละรุ่นจะมีแค่สุรา
ค่ะวันนี้มีอะไรด้วยคะ
ไวน์ cooler อะไรประเภทนั้นเบียร์นี่แต่รุ่นนี้รู้สึกมันมีไวน์
อ่า
พอชิมแล้วรู้สึกติดใจ
ค่ะ
อย่าเพิ่งหมดนะ ให้ผมประกาศให้เสร็จก่อน อ่ะ โอ้โหคะแนนมันสูงอ่ะ รางวัลที่ไม่มีคู่แข่ง แต่มี พิธีต้อนรับ ทำคะแนนได้สูงสุดนะครับ 89 คะแนน ได้แก่หน่วยสีเขียวครับ เป็นสุภาพสตรี สมรสแล้ว ผมไม่แน่ใจมีทายาทหรือยัง ได้แก่ อาจารย์ พัชชุดาจอประเสริฐครับหน่วยสีเขียวครับ 89 คะแนนเปิดการฝึกอบรมในสนาม ได้ 90 คะแนนครับ ได้แก่หน่วยสีเขียวอีกแล้วครับ แล้วก็แต่งงานแล้ว ได้แก่ อาจารย์พัชชุดาจอประเสริฐครับ ที่ปิดการ อบรมในสนาม เปลี่ยนสีแล้วครับเปลี่ยนสีแล้วได้ 90 คะแนนครับ สีแห่งความรัก ได้แก่สีชมพูครับ ท่านนี้ผมไม่แน่ใจว่าสมรสหรือยัง นะครับเพราะว่าใช้ คำนำหน้าว่านางสาว แต่ปัจจุบันนี้นางสาวลูกห้าก็มี เลยไม่แน่ใจว่าท่านผู้นี้สมรสหรือยังนะครับ นางสาวจันทร์สว่างสมบูรณ์ครับ ดูหน้าตาแล้วน่าจะมีประสบการณ์แล้วนะครับ เชิญครับ ต่อไป ได้ 89 คะแนนครับ อยู่หน่วยสีชมพูครับ ผมไม่อยากให้รางวัลนะครับ คนนี้ ผมดูแล้ววุ่นวายกับสีเขียวมากนะครับ นายคันชิต ภูลสารครับ ต่อไปครับ การประถมนิเทศครับ ได้ 90 คะแนนเช่นกันครับ อยู่หน่วยสี เขียวครับ สมรสแล้วครับ นางพัชชุดาจอมประเสริฐครับ ผมภูมิใจมากวิทยากรผมมาตรฐานมากนะครับ สามรางวัลเลยนะ เอารถมาป่ะ เอามานะ โอเค เตรียมขนของกลับ รางวัลกลับเลยนะครับ การแสดงรอบกองไฟ ได้แก่ หน่วยสีชมพูครับ ได้ 90 คะแนนนะครับ อันนี้สมรสแล้วแน่นอนนะครับ นางรัตดาภา นาคภูบัวครับ ฮะ นางสาวเหรอ อ้าว เขานางจริงๆ ผมไม่ได้แกล้งนะครับ เขาพิมพ์มาจริงๆ นาง อ๋อ นางสาวจริงๆ ถ้านางสาวขออภัยนะครับ เขาพิมพ์มานางจริงๆ นะครับ มีพยาน มีพยาน และรางวัลสุดท้าย มีผู้ทำคะแนนได้ 90 คะแนนถึง 3 คน แต่เรามีรางวัลเดียว เราจึงให้เป่ายิงฉุบ ไม่ ผมให้ไปเฟ้นว่าสามคนนี้ มีอะไรใครเด่นที่สุด ความสามารถเท่ากัน แต่ต้องมีอะไรที่เด่นสุดไปค้นมาให้รางวัลคนเดียว เขาก็ค้นมาแล้วครับ ว่าคนนี้มีความกล้าหาญมาก สอบเป็นคนแรก ฝ่าด่านคนแรก มีความกล้าหาญมาก เขาเลยให้คนนี้ครับ แต่บอกคนที่ไม่ได้ก่อนแล้วกัน เอาคนที่ไม่ได้ก่อนได้ 90 กัน ให้เขาโชว์ตัวหน่อยนะเขาก็ได้ 90 มีความสามารถครับ ได้แก่นางกองศรีโชว์ตัวหน่อยได้ 90 ครับ แต่ไม่มีรางวัลให้มีแต่เสียงตบมือ ก็ชื่นชมชื่นชมนะครับ อีกท่านหนึ่งครับอยู่สีชมพู เป็นผู้ชายใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่คำนำหน้าว่านาย นายพรเทพคล้ายพ่อค้าครับ ได้ 90 นะครับ แต่ไม่มีรางวัลก็เสียงปรบมือเหมือนกันนะครับ ลงมติว่าสมควรได้รางวัลนี้ ได้แก่หน่วย สีเหลืองครับ สีเหลืองก็มีรางวัลกับเขาสักที แต่น่าเสียดายว่าสีม่วงไปอยู่ไหน สีฟ้าไปอยู่ไหนอ่ะไม่เป็นไรอย่าไปซ้ำเติมเขาอย่าไปบูลลี่เขามากได้แก่ครับ นายประโยชน์กีรติปกรณ์ครับเชิญครับโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผอ.ฝึกนะครับ ท่านดร.คงศักดิ์ครับ มอบรางวัลที่ต้อนรับครับ อาจารย์พัชชุดาจอมประเสริฐได้ 89 คะแนนครับ จากหน่วยสีเขียวครับอ้าวมองกล้องครับมองกล้องหน่วยสีเขียวไม่แรงน้ำใจไปหน่อยแล้วมาช่วยรับรางวัลจากเพื่อนหน่อยเพราะเพื่อนมีต้องรับรางวัลอื่นอีกเอามาหน่อยมาหน่อยกลิ้งมาเลยกลิ้งมาเลยพิธีเปิดการฝึกอบรมในสนามครับ อาจารย์พัชชุดาจอมประเสริฐครับได้ 90 คะแนนพิธีปิดการอบรมในสนามได้แก่หน่วยสีชมพูครับ 90 คะแนนได้แก่นางสาวจันทร์สว่างสมบูรณ์ครับ และจอมป่วนของค่ายนะครับ พิธีหน้าเสาธงครับนายคันชิตภูลสารครับ มองนะครับมองฝืนใจหน่อยครับฝืนใจหน่อย ได้89คะแนนนะครับ การประถมนิเทศครับอาจารย์พัชราจอมประเสริฐครับได้90คะแนนครับ ดูด้านล่างนะครับดูแววตาด้านล่างดูรู้สึกอิจฉานะครับนะแววตาไม่ปลื้มปิติอะไรเลยนะครับ ต่อไปครับการแสดงรอบกองไฟครับอาจารย์90คะแนนครับ และสุดท้ายครับยุวชาติสังสรรค์ครับอาจารย์ประโยชน์ธีรติปกรณ์ครับ ได้90คะแนนครับ เชิญผู้รับรางวัลมายืนเรียง หน้ากระดานนะครับให้ท่านประธานอยู่ตรงกลางครับ ให้ท่านประธานอยู่ตรงกลาง โอเค รู้สึกจะไม่สมบูรณ์นะครับมันไม่ผมเข้าด้วยครับ โอเคครับ